ยกใส่ได้ใส่ยังไม่เห็นมวยน็อกสักคู่เลย โอ้อาจารย์ทีเด็ดว่าคู่นี้มีลุ้นมีลุ้นน็อกไม่น็อกเอ้านี่มันต้องอย่างนี้ เต็มที่ลูกเต็มที่ทำได้ทำอ้าว 4,000 รางวัลพิเศษเอาแล้วโอ้ยก้องเนวินเอาแล้ว เอาให้มันสักคู่โอ้ย โอ้ยเอา โอ้ยเอา แม่ยังให้โอกาสยังให้โอกาสเอ้ยแข้งขวาแล้วก็ต่อยขวาตาม ก้องเนวินกับลายมังกร โอ้โหแม่เอาก้องเนวิน ลายมังกรก้องเนวินต่อยขวาแข้งขวามาสวนขึ้นด้วยขวาเหมือนกันลายมังกร เอาตี ก้องเนวิน ตีเข้าขวา ลายมังกรก็โต้ ก้องเนวินโอ้ยลายมังกรแทงซ้ายก้องเนวินตีเข้าขวาต่อยด้วยขวาแข้งขวาตาม โอ้ยเอาแล้วคู่นี้ มัน ตั้งแต่ยกแรกโอ้ยแข้งขวาสูงก้านคอ นารายณ์บั่นเสียงทศกัณฐ์ เอา ลุกเร็วลุกเร็วเอาพี่เลี้ยง เอาแล้วโอ้ยหันหน้ามองพี่เลี้ยง โอ้ยแข้งซ้ายก้านคอทีนึงเอา ก้องเนวินลายมังกร โอ้โห 4,000 ชิง 4,000 แข้งซ้ายของลายมังกร กดลงมา ก้องเนวินตีเข่าขวา ตีเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งโอ้โห